สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศฝนตกนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ เมื่อคืนฝนก็ตกหนักเลยนะคะ นี่แม่ก็ส่องนอกบ้านให้ดูน้ำท่วมหน้าบ้านนะคะ แต่ว่ามันไม่ขึ้นมาข้างบนนะคะ เพราะว่า ตรงหน้าบ้านก็เป็นถนนเป็นที่ต่ำนะคะ ค่ะดีว่าพ่อเขาก็ลุยฝนกลับมาถึงบ้านแล้วก็จอดมอเตอร์ไซค์เรียบร้อยนะคะ บรรยากาศเย็นชื่นใจเลยค่ะ เพราะว่าตอนกลางวันเนี่ย โอ้โห อากาศร้อนค่อนข้างจะอ้าวเลยนะคะ ตลอดทั้งวันนะคะ แม่ก็กะแล้วว่าฝนจะต้องตกแน่นอนเลยค่ะ ก็ตกจริงๆด้วยค่ะ บรรยากาศฝนตกแบบนี้เด็กๆก็นอนสบายใจนะคะ ค่ะ อันนั้นไข่ต้มนะคะ คงจะไปหลบนอนอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็แม่น้ำโชค อันนี้พารวย พารวยหน้าหงอหูตั้งเลยนะคะ ก็กลัวเสียงฝนตก กลัวเสียงฟ้าร้องนะคะ ค่ะ บรรยากาศก็เย็นสบายนะคะ ก็เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันว่าวันพรุ่งนี้น้ำก็จะลงไหม แต่แม่คิดว่าน่าจะลงนะคะ ไข่ดาว เด็กเล็กๆเขาไม่กลัวเสียงฟ้าเสียงฝนนะคะ ไข่เจียวสบายใจเลยลูกนะ เด็กๆก็กินข้าวกันอิ่มแล้วนะคะ ไข่เจียวครับผม เด็กชายไข่เจียวครับ ค่ะ ก็ก่อนจะนอนนะคะ แม่ก็เก็บความน่ารักมาให้ดู พารวย พารวยนอนสบายเลย พารวยเขาก็กลัวนะคะ ฝนก็ยังมีตกตกปะปายอยู่นะคะ อันนี้ไข่ทองหลับสบายแล้วค่ะ อากาศเย็นชื่นใจ หลับสบายเลยลูกนะ ส่วนพี่ทองแท้ก็อยู่ชั้นล่างนะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะพาพี่ทองแท้เข้านอนจับใส่เสื้อแล้วก็กินยาเช่นเดิมนะคะ ค่ะ เช้านี้ก็ดูบรรยากาศน้ำลดแล้วค่ะ บรรยากาศสดใส พ่อก็ออกไปทำงานแล้วนะคะ ค่ะ เช้านี้อากาศสดชื่นนะคะ น้ำก็ลงไปหมดแล้วค่ะ ที่ฝนตกท่วมหน้าถนนเมื่อคืนนะคะ พ่อก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปทำงานแล้ว แม่ก็เอาผ้าใบปูไว้นะคะ เพราะว่าตรงนั้นมันเปียกแฉะนะคะ ก็ผูกพี่ทองแท้กับพารวยไว้ชมวิวหน้าบ้านนะคะ อันนี้แม่ก็ตัดต้นไผ่มาให้เด็กๆกินกันค่ะ เด็กๆใครอยากออกบ้าง สลับกันออกลูกให้พี่ทองแท้เขาออกไปก่อนนะ หรือนำโชคนะคะ นำโชคก็เอามือเขี่ยๆประตูอยากออกนะคะ ไข่ต้ม ไข่ทอง ค่ะ พอตกยามบ่าย บรรยากาศวันนี้มืดครึ้มนะคะ ไม่ค่อยร้อน เด็กๆก็นอนกลางวันกันนะคะ แม่ทำความสะอาดข้างล่างเสร็จแล้ว ค่ะทีนี้ก็ต้องขึ้นมาทำความสะอาดชั้นบนนะคะ ห้องนอนแล้วก็ห้องเด็กๆค่ะ ดูแล้วเขานอนกันนะคะ ทองแท้ครับ ทองแท้เขาก็ตอนนี้พอแม่ให้กินยา คุณหมอบอกให้กินเช้าเย็นเลยห้ามหยุดนะคะ พอแม่ให้กินยารู้สึกทองแท้จะหยุดไอหยุดหอบแล้วนะคะ และที่สำคัญคือก่อนนอนแม่ต้องใส่เสื้อให้เขาทุกคืนเลยค่ะ ป้องกันปอดเขานะคะ ค่ะ แท้ครับ เดี๋ยวแม่จะทำความสะอาดแล้วครับ เอ้ย สาวสวยไข่ทอง ไข่ทองจอมแก่น ไข่ทองตามแม่ไปทุกที่เลยลูก ฮะ เดี๋ยวแม่จะกวาดถูแล้วเนี่ยลูก ฮะ ไปลุกลุกเลย ฮะ เดี๋ยวแม่เนี่ยเช็ดพัดลมไปแล้วเนี่ย ค่ะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เมตตาเอ็นดูครอบครัวเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ